หาความท้าทายใหม่ บีจี ประกาศแยกทางมารุโอกะเรียบร้อยแล้ว เดอะ แรบบิท ประกาศแยกทางมิสึรุ มารุโอกะ มิดฟิลด์แดนซามูไรเรียบร้อยแล้ว บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ทีมแชมป์โตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ประกาศยืนยันแยกทางกับมิสึรุ มารุโอกะอย่างเป็นทางการ โดยการแยกทางกันในครั้งนี้ เป็นการตกลงด้วยความยินดีทั้งสองฝ่าย เพื่อเปิดโอกาสให้กองกลางชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบห้า ปีได้ออกเดินทางหาความท้าทายใหม่ในเส้นทางลูกหนัง ซึ่งทาง บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ก็ได้ขอบคุณความทุ่มเทของมิสึรุ มารุโอกะ ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และ บีจี ปทุม ได้โพสต์อวยพรให้มิสึรุ มารุโอกะ มีความสุขกับความท้าทายครั้งใหม่ และประสบความสำเร็จในเส้นทางลูกหนังต่อไป สำหรับมิสึรุ มารุโอกะ วัย ยี่สิบห้า ปี ชาวญี่ปุ่น ย้ายมาร่วมทีมกับ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ในโควต้านักเตะเอเชีย ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบพิเศษ เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ลงสนามในศึกโตโยต้าไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ไปทั้งหมด สิบสอง นัด โดยเป็นตัวจริง สี่ นัด และตัวสำรอง แปด นัด นอกจากนี้ยังลงสนามในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ ไปอีก สอง นัดด้วย